สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า บัดทีนี้ยายหนอมก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮามาเคี่ยนหน่อไม้จ้ะเพื่อนๆจ้าภาษาอีสานเฮาก็เรียกว่าเคี่ยนหน่อไม้เนาะจ้ะเพื่อนๆหน่อไม้ที่ยายหนอมต้มไว้เรียบร้อยแล้วก็ปอกมาแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าปอกมาแล้วก็สิเอามาเคี่ยนไว้ในซุปจ้ะพี่น้องเนี่ยมาขีดๆจังซี่เรียกว่าเคี่ยนหน่อไม้จ้ะเพื่อนๆจ้าทางบ้านหนองคายยายหนอมเอิ้นว่าเคี่ยนหน่อไม้เนาะ บ่รู้ว่าทางอื่นสิเอิ้นคือกันบ่มาเคี่ยนหน่อไม้ไว้เรียบร้อยเคี่ยนไว้เรียบร้อยแล้วเฮาสิเอาไปหมกก็ได้จ้ะพี่น้องเฮาสิไปหมกใส่หมูสามชั้นก็ได้เฮาสิไปเฮ็ดหยังก็ได้ได้หลายอย่างจ้ะเพื่อนๆจ้าเฮาก็ไปมาก่อนอื่นก็มาขูดไว้ซะก่อนมาเคี่ยนมาขูดไว้ซะก่อนให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายหนอมก็ต้มเรียบร้อยแล้วก็สิมาขูดไว้แล้วก็กะว่าสิเอาไปซุปแล้วจ้ะเพื่อนๆ
จ้า
สิได้ซุปนึงแล้วจ้ะพี่น้องกินสองคนสามคนก็สิพอดีอิ่มแล้วเนาะ พูดถึง ว่าหน่อไม้เฮานี่สำหรับหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องประโยชน์ของหน่อไม้ประโยชน์ของกอไม้อันนี้เนาะจะไม้ไผ่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะประโยชน์ของ กอไม้ไผ่นี่สำหรับในสวนผลไม้ของเฮาเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพิ่นก็สิทำประโยชน์ได้อย่างดีจ้ะเพื่อนๆจ้ะขายก็ได้เป็นขายก็ได้จ้ะพี่น้องเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีได้ใช้ทั้งลำได้ใช้ทั้งหน่อก็ได้กินหน่อก็ได้ขายพร้อมจ้ะเพื่อนๆจ้ะลำก็ได้ขายพร้อม
จ้า
เพราะว่าทางนี้ประเทศสวนเยอะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะทางนี้จะเป็นสวนผลไม้เยอะเอาไปค้ำมังคุดก็ได้ค้ำมังคุดก็ได้ค้ำทุเรียนก็ได้โดย
ไม่ยากเลย
ส่วนมากก็ค้ำทุเรียนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะค้ำทุเรียน โดยทั่วไปแล้วสวน
อันนี้ก็ต้มใส่หมู
อยู่ทางนี้ก็จะต้องได้ปลูกต้องได้มีทุกสวนแหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะก็จะต้องมีปลูกไว้ทุกสวนแหละจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าก็จะได้ใช้ประโยชน์กับตรงนี้ก็สิบ่ได้ซื้อนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะสวนใดบ่มีก็ได้ซื้อเพิ่นก็แพงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะค้ำ
แล้วก็ซุปนะ อันนั้นก็ต้มใส่กับ ซี่โครงหมู
มังคุดน้ำพร้อมไม้สั้นแน่ก็สิค้ำมังคุดไม้สูงแน่ก็สิยาวแน่ก็สิค้ำทุเรียนจ้ะเพื่อนๆจ้ะถ้าสวนใดบ่มีบ่ได้ปลูกไว้ก็โอ้ซื้อหมดปีละหลายหมื่นอยู่นะจ้ะพี่น้องคันสวนใหญ่จ้ะเพื่อนๆจ้ะคันสวนใหญ่เนี่ยหมดปีละหลายเติบ
กินง่ายกินง่าย
ประโยชน์ของเพิ่นก็มีเยอะ
ง่ายง่าย
หน่อก็ได้ขายได้กินพร้อมได้ขายพร้อมจ้ะเพื่อนๆก็อันนี้คือก่อหน่อไม้ไผ่ลวกจ้ะพี่น้องเพื่อนไม้ไผ่ลวกนี่ก็สิ
ไม่อยากเนาะ อยากกินอยากไม่กินเนาะ
เอาไว้ค้ำทุเรียนเอาไว้ค้ำทุเรียนเอาไว้กินหน่อเพิ่นพร้อมจ้ะกินหน่อน้ำก็ได้กินหน่อก็ได้
มาเป็น อยากกินง่าย
ขายก็ได้คันเหลือใส่เฮาก็ขายกับ
ก็ได้อยู่
บ่อึดแต่ผู้มาซื้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะบ่อึดแต่ผู้มาซื้อบ่อึดแต่ผู้มาซื้อเลยไม้นี่เป็นไม้อีหยังที่เป็นเศรษฐกิจไม้ทำ รายได้ทำเงินเนี่ยชาวสวนดีคือกันจ้ะพี่น้องเหลือใส่ในสวนแล้วก็ขายจ้ะพี่น้องจ้ะเอิ้นมาเอาบ่ยากเพราะพ่อค้าสิมาเอาทันทีเขาจะเอิ้นเพิ่นจ้ะเพื่อนๆจ้ะที่เป็นอีหยังที่ขายดีสำหรับกอหน่อไม้ไผ่กอไผ่นะจ้ะเพื่อนๆจ้ะไม้ไผ่น้อยจังซี่ก็ว่าจะค้ำทุเรียนว่าถ้าค้ำทุเรียนว่าสิกินนอนมันก็ได้ไม้ไผ่ตรงแบบน้อยใหญ่ๆที่ยายหนอมได้มาพร้อมนั่นก็สิมีผู้มาซื้อไปอีกแบบนึงจ้ะพี่น้องจ้ะเอาไปเฮ็ดแพจ้ะเพื่อนๆเอาไปเฮ็ดแพไว้ให้นักท่องเที่ยว
ร้อน ร้อน
ไว้แพให้นักท่องเที่ยวเล่นที่เพิ่นจะมีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเมืองท่องเที่ยวเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพิ่นก็สิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็สิเพิ่นก็สิเอาไปต่อแพ หรือว่าเอาไปเฮ็ดหยังได้ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างพี่น้องจ้ะขายได้ปีละหลายเติบอยู่ ของพวกยายหนอมก็บ่ใช้บ่เบิดดอกจ้ะเพื่อนๆจ้า หน่อใหญ่ก็มาไว้ให้มากินมาขายพร้อม ส่วนมากก็เหลือกินเฮาแล้วก็สิบ่ค่อยขายหน่อปานใดดอกจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิขายลำเพิ่นแหละจ้ะเพื่อนๆจ้า ส่วนมากก็สิขายลำเพิ่น ไม้ไผ่น้อยไผ่ลวกนี่ก็ขายให้ชาวสวนที่เพิ่นเอาไปค้ำทุเรียนแหละจ้ะเพื่อนๆจ้า ค่ะ อันนี้ก็สิกินหน่อ ก็สิมีแต่เจ้าของแหละกิน ปันกันกินตามน้ำพี่น้ำน้องหลายๆ นำหมู่นี้ก็กินนำกันแหละจ้ะเพื่อนๆจ้า ทีนี้ลำใหญ่ ลำใหญ่แบบที่หน่อไม้ไผ่ตรงอะจ้ะเพื่อนๆจ้า หน่อไม้ไผ่ตรงนี่ก็สิขายลำใหญ่ๆ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อไปอีหยังแหน่จ้ะเพื่อนๆจ้า เพิ่นมาซื้อทุกปีจ้ะ ได้ปีละหลายหมื่นเติบอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า เพิ่นก็สิเอาบาง ถามเพิ่นเทื่อนึง เพิ่นก็บอกว่าเอาไปเฮ็ดแพ เอาไปเฮ็ดแพให้เพิ่นไป ส่วนมากก็จะเป็นรีสอร์ท เพิ่นเอาไปไว้ให้นักท่องเที่ยวที่ไปชมนกชมไม้ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้า ค่ะ คลิปนี้ยายหนอมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกพลังบวก ขอบคุณทุกกำลัง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยายหนอมก็ขอฝากช่องยายหนอมคนรักสวนเด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เด้อจ้า กดติดตามด้วย